รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับควงตะหลิวปรุงผัดไทย เมนูขึ้นชื่อของจังหวัดอ่างทองครับ ในงานมหกรรมอาหารและศิลปะวัฒนธรรมไทย เที่ยวสุขใจวัดนางในถิ่นอ่างทองครับ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ เป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมอาหารและศิลปะวัฒนธรรมไทย เที่ยวสุขใจวัดนางในถิ่นอ่างทอง ที่วัดนางในธรรมิการาม ตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองครับ พร้อมด้วยนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ อธิบดีกรมการปกครอง โดยมีนายชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง นายสมศักดิ์ปริศนานันทกุล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายพระดอนปริศนานันทกุล รองประธานรัฐสภาคนที่สอง และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอ่างทอง นายกรวีปริศนานันทกุล ประธานกรรมาธิการการปกครอง และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัด นางสุทธิการวงศ์สถิตจิรการ นายกเหล่ากาชาดจังหวัด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปลัดจังหวัด รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนะครับ มีหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอ และพี่น้องชาวอ่างทอง รวมถึงนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้าร่วม โดยจังหวัดอ่างทองครับ มีมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญครับ มีศักยภาพในการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและอาหาร ทุกภาคส่วนจึงได้ร่วมกันจัดงานนี้ครับ ก็คืองานมหกรรมอาหารและศิลปะวัฒนธรรมไทย เที่ยวสุขใจวัดนางในถิ่นอ่างทอง ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อยกระดับการท่องเที่ยวของจังหวัดนะครับ และประชาสัมพันธ์อาหารพื้นถิ่น ขนมโบราณ ผลิตภัณฑ์ชุมชน และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดให้เป็นที่รู้จัก นอกจากนี้ก็ยังมีการแข่งขันการทำอาหารจากวัตถุดิบปลาช่อน ซึ่งอ่างทองก็ถือว่าเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงปลาช่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเราครับ เป็นการช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในชุมชนอีกด้วยครับ